ค่ะ พบกับอาจารย์นันใน Inspiration Podcast อย่ายอมแพ้เพื่อการเติบโตของตนเอง ทุกอุปสรรคล้วนคือสิ่งที่เราต้องฝ่าฟัน เราจะต้องคิดหาทางเชิงบวก ความคิดที่เกิดขึ้นจากตัวเรานั้น บางครั้งก็คิดลบ บางครั้งก็คิดท้อ บางครั้งก็บอกว่า เอ้ย เราไปต่อไม่ได้แล้ว หยุดเถอะ อย่างนี้ มันเป็นเสียงในหัวของเรา เราสามารถกำจัดเสียงในหัวของเราได้ เราจะต้องลงมือทำ ทำ ทำ ทำแล้วทำอีก ทำแล้วทำอีก ถึงแม้ยังไม่ชนะ ก็ต้องทำ บางคนก็ทำกว่าจะสำเร็จก็ครั้งที่สาม ความล้มเหลวไม่มีในโลกนี้ มีแต่ล้มเลิกไปก่อน ดังนั้นเราอย่ายอมแพ้ ถ้าไม่เห็นด้านบวกของมัน บางคนทีม เช่น ทีมขุดทอง ไปสัมปทานเหมืองขุดทอง ขุดไปนานและอีกนิดหนึ่งก็จะถึงทองคำ ก็พากันล้มเลิก บอกมันไม่มีและ มันไม่แน่ มันไม่ใช่ เลิกเถอะ พอเลิกเสร็จเรียบร้อย คนที่เขามาทีมใหม่เข้ามา ไม่ถึงสองวัน เขาได้ทองคำมหาศาล อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น คุณไม่ควรยอมแพ้จนกว่าจะมองเห็นด้านบวกของมัน หรือต้องเชื่อว่ามีจริง หรือเชื่อว่าคุณสำเร็จได้ แล้วคุณก็ต้องคิดว่าในการลงทุนลงแรงของคุณนั้นน่ะ ไม่ใช่ลงทุนในการงานเพียงอย่างเดียว คุณลงทุนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อการเติบโตของคุณ คุณได้เสียเวลา คุณได้ฝึก คุณได้เรียกว่าบำรุงร่างกายให้แข็งแรง แล้วคุณก็ลงสนาม เพราะนั้นเขาบอกแล้วว่าให้คุณลงแข่งสนามที่ชนะ อย่าไปลงแข่งสนามที่แพ้ บางทีคุณก็คิดว่ามันเป็นไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่จริงหรอก แล้วคุณควรถามตัวคุณเอง ว่าคุณพยายามสักแค่ไหน จนกว่าจะสำเร็จ ต้องถามตัวเองว่าฉันจะทำให้สำเร็จ บอกแล้วว่า คำว่าล้มเหลวไม่มี มีแต่ล้มเลิก แล้วคุณไม่สามารถจะเอาชนะคนที่ไม่คิดจะยอมแพ้ได้หรอก อย่ายอมแพ้ ในสิ่งที่คุณทำให้คุณต้องหวนระลึกนึกถึงมันตลอดวัน บางทีพอเรายอมแพ้ไปแล้วก็นึกแล้วนึกอีกนึกถึงรู้งี้รู้งี้รู้งี้มานั่งเสียดายนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เกิดขึ้นได้จากคนที่พยายามเท่านั้น ไม่ว่าจะมีสิ่งสำคัญในโลกประเทศไหน ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ก็คือเกิดขึ้นจากคนที่ พยายามทำมันจนสำเร็จ อย่ายอมแพ้เพราะกาลและเวลาเท่านั้นที่จะนำพา สายน้ำนั้นกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง จงทำตราบเท่าที่คุณทำได้ และหากสุดท้ายแล้วคุณทำไม่ได้ก็จงทำสิ่งใหม่ที่ดีกว่านั้น ไม่ท้อถอยต้องทำก้าวหน้า ต้องให้ตนเองเดินหน้า ความอ่อนแอที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ก็คือการยอมแพ้ วิธีที่ดีที่สุดในการจะทำให้มันสำเร็จได้นั้นคือลองใหม่ ลุกขึ้น อีกครั้งหนึ่ง อย่างเด็กน้อยคนหนึ่ง เพิ่งเดินได้เตาะแตะเตาะแตะ เขากระโดดขึ้นเก้าอี้ ครั้งที่หนึ่งล้ม ครั้งที่สองล้ม กระโดดขึ้นเก้าอี้แล้วก็หงายทั้งรถ เอ่อ ทั้งคนทั้งเก้าอี้ ครั้งที่หนึ่งล้ม ครั้งที่สองล้ม สามล้ม สี่ล้ม ห้าหกเจ็ด พอไปถึงรอบที่เจ็ด เขากระโดดขึ้นไปยืนได้ โค้ชก็บอกคุณยอดเยี่ยมคุณสุดยอด นี่คือเด็กเล็ก โค้ชก็มองดูอยู่ห่างๆ โค้ชก็ไม่ ไม่ไปช่วยนะ เพื่อให้เขาเรียนรู้ของเขาเองว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่สำคัญหรอกถ้าคุณจะเดินช้า ตราบใดที่คุณไม่หยุดเดิน ถ้าคุณหยุดเดินคนอื่นเขาก็แซงหน้าคุณไป หากคุณหกล้มจงอย่า ยอมแพ้ให้ลุกขึ้น แล้ววิ่งให้เร็วขึ้น พยายามทำให้ตัวเองได้เปรียบให้ได้ การเอาตัวรอดของมนุษย์สามารถสรุปได้สามคำคือ อย่ายอมแพ้ ซึ่งหัวใจสำคัญของคำนี้ก็คือ พยายามต่อไป คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเป็นคนที่ไม่เคยหยุดก้าวเดิน พวกเขาต่าง ต่างเคยทำพลาด แต่ก็ไม่เคยคิดล้มเลิก ดังนั้น คุณต้องคิดถึงว่าคุณไม่ได้ลงทุนในการงานเพียงอย่างเดียว แต่คุณลงทุนหลายต่อหลายอย่างเพื่อการเติบโตของตนเอง ดังนั้น คำสามคำนี้ อย่ายอมแพ้ วันนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ เห็นว่ามีประโยชน์สำหรับอาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ